สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้อูน้ำใช้กับออน้ำโศกกันได้มาตามแนวทางตัวเลขอยู่ อ่า หน้าพีไอเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ
สวนปาล์มบ่
สวนปาล์มประเทศเป็นสวนปาล์มเนาะออน้ำโศกภาพบุญไหม
ค่ะ
สุดยอดเลย นี่แหละครับออน้ำโศกมาพอดีครับอูน้ำใช้อาร์ตคลิปแรกจบ อ่า ได้ผ้า ให้มาถือกล้อง ครับอูน้ำใช้ให้มาถือกล้อง
ค่ะ
อูน้ำใช้จะผ้ายัง ทั่วเบิ้ง
ทั่วบ่
นี่นะครับคลิปสอง ก็เป็นแนวทางตัวเลขของ เอฟ ซี สงขลาหรือว่าแม่สงขลาครับ
ค่ะ
งวดว่างหันเพิ่นรุดครับท่านผู้ชม งวดนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ
แม่นค่ะ
ก็ วิ่งล่างอย่างเดียวเน้นๆเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ล่อเบิ่งจะติดดับกับอ่าแอดเซนหลงบ่ นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับท่านผู้ชม ถ้าให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับพอน้ำโศกอัดคลิปแล้วแล้วเฮาก็สิเดินทางกลับ ไปอนามัย
แม่นค่ะ
จักโมงแล้วตอนนี้
แปดโมงค่ะ
แปดโมงกลับมาแต่เช้าเนี่ยอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่า ไปยกปุ๋ย อ่าใส่
ค่ะ
หางรถไถพี่ไอแล้วก็ ไปใส่ ผานซอยเพิ่นนำนี่แหละครับก็เลยได้ลงมาก่อนเพิ่นมาอัดคลิปพร้อมเพิ่นก็ไปยกล่องแล้วเนาะเพิ่นบอกว่าหกไร่ ปลูกหกไร่ซะก่อนมื้อนี้เพราะว่ามัน เพิ่นตัดมาบ่ทันหลายปานใดนี่แหละครับ เอาคลิปนี้แม่สงขลาเนาะครับคุณน้ำใช้ก็ต้องขอบคุณอ่า เอฟ ซี สงขลาด้วยครับที่นำข้อมูลตัวเลขเลขวิ่งล่าง เน้นตัวหนึ่งร่องตัวหนึ่งเอา ลองเบิ่งครับล่างอย่างเดียว พิจารณาเบิ่งนำกันครับ โอ้บรรยากาศอุดมสมบูรณ์ดีเนาะ
แม่นค่ะ
ออมนำโชค ตามเลขลาวต่อเนาะ
แม่นค่ะ
เลขลาวพอแย่มาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า พี่สิตามแต่เลขลาวพอแย่แท้ อูน้ำใส่กับผ้าออน้ำโศกตามแม่สาแก้วแล้วก็
พอลึกลับ
พอลึกลับพร้อม เยอะเนาะ
แม่นค่ะ
เรื่อยๆเขามาแต่ละเซียน
แต่พ่อใหญ่นี่ส่วนมากคนสิท่าเบิ่งเนาะ
แมนครับผมก็เลยต้องลงพ่อใหญ่ รูดดูนี่แหละครับเพราะว่าเลขเพิ่นเขาดู นี่แหละครับ อันนี้
มันตายบ่ฮึ
ปาล์ม ที่เพิ่น ตัดมางามันแห้ง
อือ
แม้แต่เผาเลยไว้ถ้าเป็นปุ๋ย นี่แหละครับ บางเทื่อพุ่นจะเป็นเถียงนาเพิ่นดีเนาะอ๋อน้ำโศก
แม่นค่ะ
ครับ โอ้ใหญ่เติบอยู่ดีเนาะ
จักไร่ฮึประมาณ
สิบผู้ไรคิดว่า ฮอดบ่ ฮอดอยู่ คิดว่าฮอดอยู่ครับท่านผู้ชม บ่สิบกับแปดพอมันก็กว้าง เหงาเหงาไปฮอดพุ่นเลย
เย็นดี
เย็นดีครับท่านผู้ชมบรรยากาศจักนาทีแล้วน้ำโศก
สิสามค่ะ
สี่สามนาทีแล้วเดี๋ยวสี่นาทีคอยไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับท่านผู้ชมทางนี้ก็ทางรถไปได้อยู่ตัวนี้
ได้ค่ะ
โอ้โห
เป็นเอาสาดมาปูแท้วะ
เนาะผูอูดไล่ขนาดนี้เอาไปยังขี่เลยอูตรงเงี้ยเติบไทยคิดว่ามีเครื่องห่อนละออน้ำโศกเลยหมดนะครับทางนี้ผ้าเขา
ทางเข้า
ผ้าเขาเขียวๆนี่แหละครับพาแม่ลูกอ่อนแม่ม่านมาชมวิวสวนปาล์มสวนยางส่วนมากก็เห็นอยู่แตะพังภาคใต้เนาะ
ภาคใต้
แม่นภาคอีสานเฮาก็มีคือกัน <laughs> บ่ต้องไปฮอดทางภาคใต้ครับ
ต้นมันสูงอะ
ต้นมันสูงแต่ใจหนึ่งก็อยากพา เอฟ ซี ไปถ่ายคลิปอยู่ตรงพุ่นอยู่เด้ครับเป็นวิวคือภูเขาเห็นวัดภูตองม่นพร้อม
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปสามอู๋นำไชยแหล้วครับเดี๋ยวพาไปเพราะว่าหมองนี้อัดสองคลิปแล้วจะเปลี่ยนบรรยากาศบัดนี้ครับพาไปมันจะเป็นที่ยังภูเขาเนาะเป็นเนินเป็นเนินขึ้นนี่แหละครับภาพยืนเปลี่ยนวิวไปเรื่อยมีต้นไม้เป็นห่มให้อยู่ครับเอาเอาน้ำโศกไปสืบบรรยากาศอยู่สูงแน่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับคลิปที่สามฝากติดตามพร้อมครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมจะถ่ายวิวธรรมชาติอ่าหลากหลายบ้านให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีแต่พี่แต่น้องนี่แหละครับวิวก็หลายพร้อมเอามาเบิ่งตัวเลขนำกันจักนาทีแล้ว
สิห้าแล้วค่ะ
เอามาเบิ่งครับ เอฟ ซี สงขลาหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวิ่งล่างห้ารองแปดครับเน้นที่ห้าครับนี่แหละครับเอาเห็นสัตว์บ่อน้ำโศก
ชัดค่ะ
ครับให้เบิ่งใกล้ๆตัวเลขบ่หลายครับแคปหน้าจอได้เลยครับสำหรับ
เพราะว่าตัวเลขบ่หลาย
เอฟ ซี สงขลาวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้มักกะจัดคัดกะพานครับเป็นเพียงแนวทางตัวเลขถ้าเขามาติดตามแนวทางตัวเลขไม่เนาะครับกะเอาล่องไว้หรือว่าคำสอบเบิ่งก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชมถ้ายังบ่มั่นใจนี่แหละครับอู๋นำไชยก็ขอปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายคลิปและอย่างหน่อยกะขอให้เลขเขาซองนำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ทางช่องดวงดีทุกท่านนี่แหละครับเอาไปใส่มาใส่กันยกมือไหว้ผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะครับท่านผู้ชมแนวเฮามองบ่เห็นเพิ่นก็มองเห็นเฮานี่แหละครับเดี๋ยวหมดหน้าฝนเป็นแปลนผมก็อยากเข้าไปส่องเบิ่งอยู่ครับว่าเป็นศาลจังใดเขาเจ้าว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดครับศาลปู่ขาวนี่แหละครับซึ่งปู่ดำเฮาก็ไปมาแล้ว
ค่ะ
เหลือแต่ปู่ขาวเฮาทันได้ไปเบิ่งนี่แหละครับเพราะว่ามันหกโพดนี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับ เอฟ ซี สงขลาวิ่งห้ารองแปดครับนี่แหละครับห้ากับแปดเมื่อสิกอดข้อกันมาแปดห้าห้าแปดจังซี่เนาะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมว่าจำเป็นที่จะมักตัวเน้นตัวรองกันยังมีครับ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานครับผมนี่แหละครับก็ได้เห็นกันแล้ว โอ้เสียงนกก็มีบัดนี้
มันธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
พู้นหมากปาล์มกำลังเกิดอีก
นี่ใส่แล้วน้ำโศก
เทิงเทิงนั่น
เทิงเด้อโอ้สูงหักแสดงว่าเพิ่นเอาไม้ต้อยเอาดินี่
เอาแนว อั่น สับขึ้น
แม่นซับ
ให้มันตกลงมา
ปกติมันต้นต่ำๆอันนี้สูงเลยบ่ได้เงยซับ
<chuckles>
โอ้หนักขนาดนะครับปาล์มน้ำมันนี่หังปักเก็บนี่นะครับมาเบิ่งเอาน้ำโศกมีแต่อันเก่ามันนั่นบ่นี่
อันนี้มันคือหยังฮึ
มันบ่เกิดหรือจั่งใดเพิ่นเอาไป
อันนี้ก็ขึ้นนำต้นมันเนาะ
นี่แหละครับ
เอาไปปลูก
งามอ๋อน้ำโศกว่าเป็นตาเฮ็ดคาเฟ่ดีเนาะ
<chuckles>
อันนี้เขาเจ้าก็เอาไปใส่คาเฟ่อยู่ดีเนาะ
แม่น
ลางเที่ยก็เป็นของปลอมเป็นพลาสติกแต่ว่าอันนี้ของแท้ครับท่านผู้ชมบ่มีผู้ใดเอามาประดับตกแต่งเนาะ
ของแท้ <chuckles>
ของแท้ครับเอาเดี๋ยวจักนาทีแล้ว
เจ็ดค่ะ
เจ็ดนาทีมาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนสิจบคลิปครับ เอฟ ซี สงขลาครับแคปหน้าจอได้เลยครับกันลืมหรือว่าสิจดไว้ เอฟ ซี ทางช่องมีเลขมักอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถจดบันทึกไว้เป็นแนวทางตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็สิได้โหลดคลิปไว้รอแล้วก็ไปอัดคลิปที่สามต่อเลขเล่าพอไงก็สิบ่ลืมครับสิอัดให้ด่วนๆมื้ออื่นเฮาก็เดินทางกลับบ้านเนาะวันพฤหัสนี่แหละครับ
ค่ะ
เอฟ ซี สงขลาครับมักกะจัดขัดกระพานวิ่งห้ารองแปดครับเน้นที่ห้าตรงๆเม็ดเดียวนี่แหละครับแนวทางก็มีเพียงซ้ำนี้ครับเอาครบแปดนาทีไปเอาน้ำโซก
ค่ะ
อ่าอูน้ำชัยก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี สงขลาครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางส่งทุกท่านครับอ่าขอให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้สำหรับคลิปนี้ขอให้สุขๆมันๆร่ำรวยนำกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ